สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่จงลี่เดี๋ยวพาเที่ยว คือวัยรุ่นไทยเยอะมากนะ วันนี้วัยรุ่นไทยเยอะมากเลย นี่อย่างตัวนี้ก็คนไทยเนี่ย บริเวณนี้เป็นบริเวณ ย่านการค้าแล้วก็มีวัยรุ่นไทยวัยรุ่นเวียดนามเยอะมากๆนะคะ เป็นศูนย์รวมของคนไทยอยู่แถวๆนี้นะคะจงลี่ วันนี้ปัญญามาทานหมูกระทะแล้วก็ มีหลายคนมาทักปัญญาก็ดีใจมาก ไม่อยากเชื่อเลยว่าปัญญาจะเป็นแบบว่าคนที่รู้จักในวงกว้าง <laughs> โอเค ไอตอนมาออกจากสถานีรถไฟอ่ะเรามีแท็กซี่มา แต่ขากลับกินอิ่มแล้วอ่ะ เราจะต้องเดินไปที่ รถไฟนะครับ ประมาณกิโล 1.8 กิโลนะฮะ เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ วันนี้ไม่ได้ใช้กล้องตัวใหญ่ถ่ายนะครับ ขี้เกียจหยิบออกมาจากกระเป๋ามันร้อนแล้วก็ รีบเดิน รีบเดินกลับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย <laughs>